กับดักเถ้าแก่แท้จริงคืออะไร เป็นบทความต่อเนื่อง ลงในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ Live Platform สำหรับผู้ประกอบการเน้นธุรกิจครอบครัว บทความนี้ลงในเว็บไซต์ตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนอ่านถึงตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง คน เป็นบทความที่ ผมได้นำมาผสมผสาน ได้นำประสบการณ์ในการทำงานให้กับธุรกิจครอบครัว หลักร้อยครอบครัวถึงวันนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วจากนั้นก็ได้นำไป บรรยายให้กับ ธนาคารหลายแห่ง นำไปบรรยายให้กับบริษัทประกันหลายแห่ง ธนาคารก็จะมี อาร์ เอ็ม Bank มาฟังนะฮะลูกค้าแบงก์บ้าง บริษัทประกันก็จะมี น่าจะเกือบทุกแห่งในประเทศไทยนะครับ รวมทั้งลูกค้าทั้งพนักงานเนี่ยผมว่าหลายพันคนตลอด เวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เป็นต้นมาในช่วงที่ ภาษีมรดกภาษีการให้รวมถึงภาษีที่ดิน เริ่มใช้บังคับในประเทศไทยก็มีคนสนใจกลับเข้ามา ดูธุรกิจกงสีธุรกิจครอบครัวของตัวเองบทความนี้จึงถูกพัฒนาขึ้นมาจาก องค์ความรู้ด้านกฎหมายด้านภาษี องค์ความรู้เรื่องคน แล้วก็ทำการ study research ค้นคว้าเพิ่มเติม จากข้อมูลทั้งในตลาดหลักทรัพย์นอกตลาดหลักทรัพย์ในประเทศต่างประเทศ หนังสือที่ใช้ประกอบในการค้นคว้าวิจัยเหล่านี้ก็หลายสิบเล่ม หลักๆก็จะเน้นในห้องสมุดมารวยของตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเป็น textbook เป็นเคสของต่างประเทศเป็นจำนวนมากนะครับ บทความนี้ต่อเนื่องจากบทความก่อนหน้านี้กับดักเถ้าแก่ภาคธุรกิจและภาคครอบครัว บทความนี้ใช้เวลาอ่าน สองนาที สองนาทีครึ่งนะฮะแต่ว่าเวลาทำเป็นคลิปอธิบายความเพิ่มเติมเนี่ยผมอาจจะไปถึงสิบกว่านาทีนะครับ ก็เป็นการเปิดอีกช่องทางหนึ่งในการสื่อสารและรับรู้แทนที่จะอ่านอย่างเดียวก็ ลองมาฟังมีทั้งใน YouTube ด้วยมีทั้งพอดแคสต์ด้วย ก็จะทำแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆในเรื่องธุรกิจครอบครัวยังมีอีกหลายสิบบทความ ที่จะค่อยๆต่อยอดจากบริษัทโฮลดิ้งที่มีมาแล้วเนี่ย ร่วมประมาณ ยี่สิบ บทความแล้วนะครับแล้วก็เป็นคลิปก็ ยี่สิบ คลิปนะฮะถัดจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องธุรกิจครอบครัวเป็นหลักแล้วแล้วก็จะตามด้วยเรื่องกรรมการบริษัท ที่ก็เป็นบทความที่ผมเขียนในกลุ่มหนึ่งให้กับสถาบันกรรมการไทยหรือ ไอ โอ ดี อันนี้ก็อยู่ภายใต้ตลาดหลักทรัพย์เช่นกันนะครับ บทความนี้พูดถึงกับดักเถ้าแก่แท้จริง คืออะไร หัวใจคือไฮไลท์ของบทความนี้ เน้นว่าธุรกิจที่ไม่หยุดนิ่งล้วนมีเรื่องราวที่ต้องขบคิดและบริหารจัดการ ก็ไม่ต่างจากธุรกิจครอบครัวที่แม้ส่วนใหญ่จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน การตั้งคำถามการเอ๊ะ เอ๊ะ theory การตั้งคำถามเป็นการสะกิดหรือกระตุกใจให้คิด ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่จะหาคำตอบ อาจจะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องนัก แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ถามอะไรเลย เพื่อเป็นแนวทางและเป็นทางออกที่เหมาะสมต่อไป อากง ยังคงเป็นเถ้าแก่ ไม่ต่างจากธุรกิจครอบครัวมากมายในไทยและในต่างประเทศ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียนะครับ Asian <coughs> style นะฮะ เริ่มต้นด้วยเถ้าแก่หลังจากนั้นนานแค่ไหนจะกลายเป็นนักธุรกิจ จากนักธุรกิจจะกลายเป็นนักลงทุนไหม สิ่งที่เถ้าแก่และนักธุรกิจ มีจุดร่วมกันคือเป็นผู้ประกอบการ แต่พอเริ่มจะเป็นนักลงทุนท่านจะไม่ได้ผูกพัน ท่านจะไม่ได้ยึดติดกับธุรกิจละ ท่านสามารถจะขายได้ ในตัวอย่างที่ผมใช้ในการทำงาน นอกจากหนังสือแล้วก็มีเรื่องหนังด้วย ถ้าท่านย้อนกลับไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย หนังเรื่องหนึ่ง ริชาร์ดเกียร์ จูเลียโรเบิร์ต แสดงร่วมกัน เรื่อง Pretty Woman เป็น เป็นฟิล์ม เป็นหนังที่พระเอกเนี่ยเป็น เป็นนักซื้อกิจการ นักล่ากิจการซื้อแล้วก็แยกส่วนแล้วก็ขาย ไม่ได้ผูกพันนะนั่นคือนักลงทุน ภาพจะเป็นอย่างนั้น แต่พอเราย้อนกลับมาอากงเนี่ยคือเถ้าแก่ล้วนๆเลย ท่านพยายามจะเป็นนักธุรกิจแต่ท่านเปลี่ยนไม่ได้ ท่านยังคงติดกับดักเถ้าแก่ ตั้งคำถามนะ ติดไหม อากงติดกับดักเถ้าแก่หรือไม่ ท่านยังติด owner trap ไหม ถ้าท่านติดกับดักเถ้าแก่ ไม่ได้ถูกไม่ได้ผิด จะแก้จะเปลี่ยนยังไง คำถามถัดมาที่ต้องเอ๊ะกัน กระตุกต่อมคิด สะกิดใจให้ลองปรับเปลี่ยนดู อากงติดกับดักความสำเร็จหรือไม่ Success Trap สร้างโรงงานรับจ้างผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ยังคงภูมิใจกับความสำเร็จนี้ สร้างโรงแรมบนที่ดินของตัวเองยังคงภูมิใจกับความสำเร็จนี้ แต่ความสำเร็จนี้ไม่ควรจะอยู่นาน มัน มันคงต้องเป็น success level ไม่ใช่ success แล้วอยู่กับที่ มันต้องเป็นระดับของความ success ความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นไป ถัดมาอากงติดกับดักลูกหลานมากมายหรือไม่ อากงกับอาม่ามีลูกเจ็ดคน เอาเขยสะใภ้เข้ามาในกงสี ทำธุรกิจร่วมกันมีรุ่นสามคือหลานอีกยี่สิบคน เริ่มที่จะมีคู่ เริ่มที่จะเอาเขยสะใภ้เข้ามา อากงมีสี่สิบคนในกงสี สองธุรกิจเท่านั้น ธุรกิจไม่ได้ใหญ่ เพราะมีแค่สองธุรกิจโรงงานกับโรงแรม แต่คนไปทั้งสี่สิบคน อากงควรจะต้องขยายครับป่ะ แล้วให้ สี่สิบ คนนี้กระจายออกไปช่วยกันทำงาน หรือเอามืออาชีพเข้ามาช่วย ไม่ต่างจากต้นไม้ ถ้าต้นไม้ต้นเดียว แล้วมีนกอยู่ สองสาม ตัว เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว วันนี้นกต้นนั้นไม่ขยายไม่เติบใหญ่ แต่ยังเป็นบอนไซ และเมื่อ ห้าสิบ ปีผ่านไปนกจาก สองสาม ตัวเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบ ตัว จิกตีกันแน่นอน มีปัญหาทะเลาะกันแน่นอน คำถามถัดมาคืออากงยังติดกับดักประสบการณ์หรือไม่ experience trap ประสบการณ์เก่าๆ ก็ยังคงเชื่อว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน แต่ในโลกปัจจุบันมันต้องหาประสบการณ์ใหม่ ถ้ายังคงยึดติดกับประสบการณ์เดิม ติดอยู่ในกับดักประสบการณ์เดิม ก็จะปิดไม่ยอมรับประสบการณ์ใหม่ๆ Facebook Kindle Kindle คือเครื่องอ่านหนังสือของ Amazon เขาเนี่ย Facebook Alibaba ก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ในโลกนี้ เป็นเรื่องใหม่ทั้งสิ้น คำถามที่มาพร้อมคำแนะนำคือ question with recommendation หรือ suggestion ที่จะต้องสื่อสารกับอากงและธุรกิจของอากง พร้อมกับสมาชิกครอบครัวอีกหลายสิบชีวิต สี่สิบ นะ Family Pyramid เนี่ยฐานกว้างขึ้นคืออากงควรเปลี่ยน business model หรือไม่ รูปแบบธุรกิจของอากงในปัจจุบันไม่เคยเปลี่ยนจากเดิมเลย ห้าสิบ ปีที่แล้ว โรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์รับจ้างผลิตเป็น Toll Manufacturer เป็น โอ อี เอ็ม กับโรงแรมเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ธุรกิจอากงเป็น Sunset หรือเป็น Sunrise Sunset คือพระอาทิตย์ตกดินกำลังล้มหายตายจากหรือกำลังรุ่งโรจน์ตั้งคำถามคำถามนี้เป็นคำถามที่จริงๆไม่ต้องการคำตอบอากงน่าจะคิดได้เองหรืออากงอาจจะไม่ยอมรับคำถามถัดมาอากงควรเปลี่ยน operating function หรือไม่ หมายถึงว่าอากงเนี่ยสวมหมวกหลายใบเหลือเกินเป็นทั้งเจ้าของคือเป็นผู้ถือหุ้น เป็นทั้งกรรมการเซ็นผูกพันบริษัทเซ็นเรื่องบงเรื่องแบงค์เป็นทั้งผู้บริหารสวมหมวกหลายใบเหลือเกิน มันควรจะกระจายหมวกใบนี้ให้คนอื่นทำงานแทนไหม ถัดมาอากงควรเปลี่ยน people development หรือไม่ คนของอากงเรียนรู้พัฒนาอะไรบ้าง เรียนในระบบก็ ไม่ได้เรียนมากนัก เรียนนอกระบบก็ไม่เรียน เรียนรู้จากการลองผิดลองถูก learning by doing on the job training ซึ่ง บางกรณีมันก็ไม่ได้ ดีเสมอไป มันต้องใช้หลายๆอย่างผสมผสานกัน สิ่งที่เป็นคำถามใหญ่สำหรับอากง คืออากงพลาดไม่ได้ทำอะไรบ้าง พลาดไม่ได้ทำอะไรบ้าง ลองมาดูนะครับ ในบทความนี้พยายามจะสื่อสารให้เห็นลักษณะของธุรกิจครอบครัวไทย ที่มีลักษณะ ร่วมกันหลาย ๆ อย่าง เป็น common character อากงพลาดไม่ได้ทำอะไรบ้าง หากอากงสนใจธุรกิจ โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตให้แก่ลูกค้ารายใหญ่เป็น corporate คือเป็น บี ทู บี ไม่มีแบรนด์ ของตัวเองเลย ผ่านมา ห้าสิบ ปียังไม่มีแบรนด์ อากงควรเปลี่ยน business model เป็น บี ทู ซี หรือไม่ ควรสร้างแบรนด์ของตัวเอง มีฐานลูกค้าที่เรียกว่า customer database มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่เรียกว่า distribution channel หรือไม่ อดีตเราพูดกันถึงช่องทางการจัดจำหน่ายที่เป็น ที ที คือ traditional trade วันนี้เราพูดถึง modern trade เราไปไกลกว่า modern trade เอ็ม ที คือออนไลน์หรือ e-commerce แล้ว เพราะออนไลน์หรือ e-commerce มันไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน ไม่มีพรมแดน มันขายได้ด้วยตัวเอง value ของธุรกิจครอบครัวอยู่ที่แบรนด์ ท่านมี Family Business Brand หรือไม่ ท่านมี Corporate Brand หรือไม่ ท่านมี Personal Brand หรือไม่ ท่านสามารถสร้างได้ เมื่อ value อยู่ที่แบรนด์ Margin จะตามมา หาประโยชน์กับทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ ซึ่งมันซ่อนอยู่ในธุรกิจครอบครัวตั้ง ห้าสิบ ปี มันต้องมี intangible asset สินทรัพย์อะไรที่มันไม่มีตัวตนอยู่บ้าง ทำยังไงให้มันไปได้ทั่วโลก ทำยังไงให้ไปไร้พรมแดนไม่มีกลางวันกลางคืน ก่อนหน้านี้ได้ท่านจำได้ บทความที่เขียนลงให้กับผู้ประกอบการใน live platform ของตลาดหลักทรัพย์คือ ธุรกิจครอบครัว อี พี จี เติบโตเติบโตด้วยนวัตกรรม มี innovation มีแบรนด์ของตัวเอง มี Aero Class เป็นยางปูพื้นกระบะ และมีสิทธิบัตรด้วย คือไม่ต้องเจาะกระบะ Aero Class ของ อี พี จี เขา Eastern Polymer Group อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แบรนด์ของเขาชื่อ Aeroflex เป็นฉนวน หุ้มท่อทองแดง ท่อร้อนท่อเย็น ไปทั่วโลก เวลาที่ผ่านไปถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วมันย้อนเวลากลับไม่ได้ ตั้งคำถามกับอากงต่อ การตั้งคำถามไม่ใช่ท้าทายหรือว่าไม่ได้ดูหมิ่นเหยียดหยามอากง แต่ตั้งคำถามให้คิด หากอากงสนใจธุรกิจโรงแรมเมื่อกี้พูดถึงธุรกิจรับจ้างผลิต การที่อากงมีสาขาเดียวพอหรือไม่ ถ้าจะมีสาขาเดียวไม่ขยายแสดงว่าอากงต้องทำตัวให้เป็น บอนไซ บอนไซคือไม่ตาย แต่ก็ไม่โต แต่อายุยืนนะ บอนไซไม่ตายไม่โตอายุยืนแต่ต้องแพง ต้องแพงซึ่ง ซึ่งจะเป็นไปได้ยังไง ขัดกับ ความเป็นธุรกิจครอบครัวที่ต้องขยาย คนในครอบครัวต้องขยาย ธุรกิจก็ต้องขยายตาม หากอากงมีธุรกิจครอบครัวที่เป็นโรงแรมที่เป็นสาขาเดียว ไม่พอ ดังนั้นอากงทำไง ตั้งคำถามเชิงแนะนำนะครับ question with recommendation suggestion ให้อากงก็คือว่า อากงขยายสาขาโดยไม่ได้ขยายตัว asset แต่ขยายโดย soft skill ขยายโดย hotel management เอา skill เอาประสบการณ์ขยายสาขา ให้มากกว่าไป สร้างโรงแรมเพิ่ม แต่ใช้เป็นการรับจ้างบริหาร ออกนอกประเทศไทยไปเลย เราเห็นตัวอย่างของไทยธุรกิจครอบครัวอย่างเช่นดุสิตธานี อมรี เซ็นทารา อนันตรา เหล่านี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ยกเว้นอมรี ขยายกิจการโดยรับจ้างบริหารโรงแรม มีหมดแล้วสี่แบรนด์ดุสิตธานี เซ็นทารา อนันตรา อมรีเนี่ย ไปรับจ้างบริหารโรงแรมถึงขนาดที่มาลดีฟ ขยายออกนอกไทย อันนี้เป็นตัวอย่าง ธุรกิจโรงแรมที่มีเครือข่ายจำนวนมากๆ สามารถบริหารจัดการให้ต้นทุนทางธุรกิจ มันถูกลงมันเกิดการประหยัดจากขนาดเกิด economy of scale ในขณะที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า market นี้ได้มากขึ้น คำถาม พร้อมคำแนะนำที่จะสื่อสารกับอากงนี้ท่านอาจไม่ยอมรับ ถ้าอากงเปิดใจรับฟัง แต่อากงอาจจะไม่ยอมรับความเป็นจริงที่เห็นที่เป็นอยู่นะ ว่าเออ อากงติดกับดักเถ้าแก่แล้วนะ อากงอาจจะไม่เชื่อว่ากับดักเถ้าแก่มันมีอยู่จริง แต่ผมมองว่ากับดักเถ้าแก่มีอยู่จริง ทางอากงท่านเลือกไม่มองความเป็นจริงมาก แต่ถ้าเรามองจากคนนอก ผมมองในฐานะหนึ่งที่ปรึกษา ไม่ใช่ปรึกษาอย่างเดียวปรึกษาแล้วเข้าไปช่วย implement เข้าไปช่วยแก้ไข เข้าไปช่วยปรับเปลี่ยนใช้เวลาเป็นปีๆ หลายครอบครัวที่ดูแลกันถึงปัจจุบันเนี่ยยังดูแลกันอยู่เป็นสิบปี เป็นสิบปี แต่ก็ไม่ได้มาพร้อมกัน ถ้ามาพร้อมกันก็ไม่มีเวลาดูแล้วครับ เป็นร้อยครอบครัว บางครอบครัวก็ดูแลกันปีละครั้งสองครั้ง บางครอบครัวที่เริ่มจะเข้าไป implement งานกฎหมายงานปรับโครงสร้าง งานจัดการเรื่องทรัพย์กงสี คนกงสีก็ใช้เวลา เจอกันบ่อยหน่อยทุกเดือน ดังนั้นในฐานะที่ปรึกษาที่มองจาก outside in perspective หรือมองจากวิวคนข้างนอก เราเห็นหลุมพรางกงสี ที่มันซ่อนตัวอยู่ภายใต้ภูเขาน้ำแข็งของธุรกิจครอบครัวอากง ถือว่าเป็น Family Business Iceberg มากมาย เช่นอะไรบ้าง ขาดการวิเคราะห์ความคุ้มค่าของการใช้ทรัพย์สิน ไม่ได้เข้าใจ อาร์ โอ เอ Return on Asset เลย ที่ดินเริ่มแพงแล้ว จะตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ รับจ้างผลิต มันกลายเป็นไม่ได้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงขึ้นมา ใช้เงินผิดประเภท mismatch เอาเงินหนี้สั้นมาใช้กับการลงทุนยาวๆ บัญชีไม่ถูกต้อง อันนี้เป็นเรื่องที่พบได้มากมาย ซึ่งเจ้าหน้าที่สรรพากรกรมสรรพากรก็สนใจธุรกิจครอบครัวอยู่ ถ้าท่านทำไม่ถูกต้องนี่คือหลุมพรางของท่านเลย บัญชีไม่ชัดเจน เสียภาษีไม่ถูกต้อง มีภาษีเยอะแยะนะฮะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีบริษัท ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรมสรรพากรเขาก็มองอยู่ โลกกำลังจะเปลี่ยน ใครจะหลบเลี่ยงภาษีทำบัญชีไม่ถูกต้องอยู่ได้นาน ไม่มีอีกแล้วครับ โลกกำลังจะเปลี่ยนนะฮะ ถ้าท่านไม่เปลี่ยน ท่านก็จะถูกบังคับให้เปลี่ยนเองนะครับ ธุรกิจกงสีคืออากงท่านไม่ได้ใช้ข้อมูลเชิงธุรกิจเลย ท่านไม่ใช่ Data Player ที่ดี ท่านไม่ได้เอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์นะข้อมูลบางทีโอ้โหน่าเสียดายมาก ข้อมูลลูกค้าในธุรกิจโรงแรม ข้อมูลของลูกค้าในธุรกิจรับจ้างผลิต ไม่ได้มองไปข้างนอกเลย ขาดการบริหารพัฒนาคนในกงสีแล้วก็มีปรากฏการณ์มีการโกงกันภายในกงสีจากคนในครอบครัว คนกงสีโกงกันเอง กินเล็กกินน้อยเพราะองค์กรมันใหญ่มาก ยอดขายไปแตะเป็นหมื่นล้าน เป็นหมื่นล้านของสองธุรกิจ โรงงานกับโรงแรม แล้วก็ไม่ยืดหยุ่นเปลี่ยนยาก บทบทความเรื่องนี้ผมเขียนจากเรื่องจริงที่ผสมผสานและเรียนรู้จากธุรกิจครอบครัวมาตลอดร่วม ยี่สิบ ปี พบว่าธุรกิจครอบครัวแท้จริงแล้ว มีพลวัตหรือมีชีวิต มี dynamic มี life เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ของธุรกิจครอบครัว ผมเปรียบเทียบนะครับ ผลประโยชน์จากธุรกิจครอบครัวเปรียบกับอาหาร ให้คนในครอบครัวสามารถจะอยู่รอดได้ ไม่ได้ปรนเปรอไม่ได้อิ่มหมีพีมันแต่อยู่อย่างพอเพียงนี่ผลประโยชน์ ธุรกิจกงสีเปรียบเหมือนที่อยู่อาศัย เหมือนองค์คาพยพที่ให้คนในกงสีเข้ามาได้อยู่อาศัย ภาพลักษณ์ทางสังคมของธุรกิจกงสีธุรกิจครอบครัวเปรียบเสมือนเครื่องนุ่งห่มภายนอกที่คอยห่อหุ้ม ส่วนการสื่อสารเอื้ออาทรเปรียบเสมือนยารักษาโรค ถ้าท่านไม่สื่อสารกัน ท่านไม่พูดคุยกัน ท่านไม่มีบันทึก ท่านไม่มีการจัดเก็บข้อมูลที่สื่อสารกัน ท่านก็จะเข้าใจผิดกัน แล้วก็จะเกิดคดีความมีตัวอย่างเป็นจำนวนมาก ในงานวิจัยของผมในการทำงานของ ธุรกิจครอบครัวใช้ case study จาก ข้อพิพาทในศาลที่ขึ้นสู่ศาลและมีคำพิพากษาฎีกา หลายสิบเรื่องที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์ โยงไปถึงเรื่องการวางแผนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น legal paper สัญญาระหว่างผู้ถือหุ้น สัญญาก่อนสมรส สัญญาจัดการทรัพย์สินระหว่างสมรส พินัยกรรม มีเยอะแยะมากที่เป็น case study และเอามาใช้ประโยชน์เชื่อมโยงกันหมด ปัจจัยสี่เหล่านี้ที่พูดมาคือผลประโยชน์ธุรกิจ ภาพลักษณ์ การสื่อสาร นำไปช่วยให้อากงปรับเปลี่ยนธุรกิจครอบครัวเพื่อเชื่อมต่อจากอากง มาเจนสอง เจ็ดคน เจนสาม ยี่สิบคน ซึ่งเราไม่ได้มีแค่ เจนสอง เจ็ด เพราะมีเขยสะใภ้เข้ามาต้องบวกเข้าไป เจนสาม ยี่สิบ เริ่มมีเขยสะใภ้ก็ต้องบวกเข้าไป โดยที่เวลาเชื่อมโยงนี้จะไม่หลงลืมอากงซึ่งเป็นเจนหนึ่งซึ่งเป็น founder ผู้ก่อตั้ง เพราะปัจจุบันอากงยังเป็น Single Command Top Down Management ลงมาไม่ได้มีการ Bottom Up หรือทำในลักษณะที่เป็น Teamwork บทความเรื่องธุรกิจครอบครัวยังไม่จบ ต่อไปจะเป็นเรื่องหลุมพรางกงสีโปรดติดตามครับ